ประวัติคติธรรมและปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเสนอ ตอนที่ ยี่สิบแปด ขอขมาศพหลวงปู่มั่น สมณเณรฤกชาติและ กรรมบันดาล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า พระพุทธเจ้าสอนโลกได้ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว ยังไม่ตื่นอีกหรือ มันก็หมดท่าแหละมนุษย์เรา โกโนหาโซจิมานันโดนิจจังปัจฉลิเตสติ อันทกาเลนะโอนัตถาปดีปังนคเวสถะ ก็เมื่อโลกสันนิวาสเผาอยู่ในหัวใจของสัตว์แต่ละดวงแต่ละดวง รอบโลกธาตุนี้ไม่มีวันสงบร่มเย็นเลย พวกท่านทั้งหลายยังรื่นเริงบันเทิงกันหาอะไรอันนี้แปลออกมานะ ทำไมไม่พากันเสาะแสวงหาที่พึ่งปดีปังนคเวสถะ ทำไมไม่เสาะแสวงหาที่พึ่ง ถ้าเป็นภาษาหลวงตาบัวงมบ้ากันอยู่ทำไมจะว่าอย่างนั้น ให้มีความจงใจให้มีความมั่นใจให้มีหลักใจ อย่าเลาะแหละโยกโยกคลอนคลอนเหมือนหลักปักขี้ควาย การปฏิบัติธรรมให้ต่างองค์ต่างตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็ให้เป็นเหมือนคนอยู่คนเดียวคนเดียวและอยู่คนเดียวเท่านั้น อย่างให้รู้เรื่องอารมณ์ของจิตว่ามันปรุงอะไรบ้างให้รู้เรื่องอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วของตัวด้วยสติด้วยปัญญาของตัวเองนี่แหละชื่อว่าผู้มีความเพียรให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติอย่าลดละความเพียรสติเป็นของสำคัญในเรื่องความเพียร ผลที่เกิดจากการอบรมฝึกฝนด้วยธรรมไม่ลดละความพยายาม ย่อมทำให้คนชั่วกลายเป็นคนดีใจชั่วเป็นใจดีและทำให้ผู้มีธรรมอยู่แล้วกลายเป็นคนดีขึ้นไป ไม่มีที่สิ้นสุดจนกลายเป็นคนอัศจรรย์ใจอัศจรรย์ลือกระฉ่อนทั่วไตรโลกธาตุดังพระพุทธเจ้าและพระสาวกอรหันต์เป็นตัวอย่าง หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าประวัติของท่านต่อไปอีกว่าที่เราไปคิดเกี่ยวกับเรื่องพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นว่าเอ๊ะ ท่านมีลักษณะอื้อๆอย่างนี้ท่านจะเผลอบ้างไหมนะ จนกระทั่งเรื่องผ่านไป ท่านปรินิพพานไปแล้วเรื่องของเราจึงมาเป็นทีหลังเราก็กราบขอขมาโทษท่านเลย อันนี้เราแน่ใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าเราหลุดไปเลยไม่มีอะไรเหลือ เพราะเราก็รู้อยู่ในใจของเราอย่างที่ท่านว่าไว้ว่าหือหือพวกนี้มาเพื่อปฏิบัติเพื่อเป็นพระหรือเพื่อเป็นเปรต มาปฏิบัติเพื่อพระนิพพานมันขึงขังอยู่ในใจนะ เวลาเรื่องของเราผ่านไป หมายถึงเรื่องของการสิ้นกิเลสที่หลังจึงมายอมเลยทันทีโอ้โอ้โห ทำไมคิดผิดเอามากเอามาย คาดพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นโอ้โห คนมีกิเลสไปคาดคนสิ้นกิเลสมันคาดกันได้อย่างนี้เชียวหรือ เข้าไปกราบขอขมาโทษอัฐิขององค์ท่านอันนี้ปรากฏว่าโล่งไปเลยทีเดียว ไม่ปรากฏว่ามีอะไรตกค้างจิตของท่านสิ้นกิเลสแล้วจะให้มาเป็นอะไรได้อีกเล่า หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าชีวประวัติของท่านเรื่องสามเณรฤกชาติเอาไว้ว่า ในงานศพของพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนั้นที่วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร เราได้พบกับเณรองค์หนึ่งอยู่บ้านน้ำก่ำอำเภอพระธาตุพนม เณรนี้ฤกชาติย้อนหลังได้แต่ส่วนมากเณรไม่อยากเล่าเรื่องฤกชาติได้เพราะเล่าทีไรเป็นไข้ทุกที สามเณรน้อยจึงเข็ดหลาบเราก็บอกว่าให้เล่ามาเถอะเณรเล่ามาให้หมดคราวนี้เณรจะไม่เป็นไข้อย่างแน่นอนแล้วเณรก็ไม่เป็นไข้จริงๆในคราวนั้น เณรเล่าเรื่องในอดีตชาติเอาไว้ว่าในอดีตชาติชื่อว่าบัวอยู่บ้านโคกเลาะพอโตเป็นหนุ่มแล้วไปฟังเทศน์แล้วเกิดความเลื่อมใสในท่านพระอาจารย์ทองอโศโก ท่านพระอาจารย์ทองท่านไปเผยแผ่ธรรมทางเมืองอุบล จึงเข้ามาขอบวชกับท่านตามท่านมาอยู่บ้านสามผงพอดีมาเป็นไข้ป่าตายที่บ้านสามผงปีนั้นพระตายเพราะไข้ป่าถึงสามรูป พอตายแล้วแบกกลดสะพายบาตรดูเขาเผาศพตัวเองคนเป็นร้อยร้อยเต็มอยู่ที่นั่นเขาไม่สนใจกับพระบัวสักคนเดียวหมายถึงพระบัวที่ตายแล้วไปดูคนเผาศพตัวของตัวเองนั่นแหละ จากนั้นวิญญาณของพระบัวองค์นั้นแหละก็ได้ไปที่ศาลาหลังหนึ่งศาลาหลังนั้นเจ้าหน้าที่พวกยมพบาลเต็มอยู่ที่นั่น มีหัวหน้าอยู่สองคนหัวหน้าหน้าตาน่ากลัวมากสมุดบัญชีมีสองกองกองหนึ่งเล็กกองหนึ่งใหญ่ กองใหญ่เป็นบัญชีสำหรับคนทำความชั่วส่วนกองเล็กๆนี้ สำหรับบัญชีคนทำคุณงามความดี พอเรียกชื่อปั๊บต้องมาถึงปุ๊บเลยอำนาจแห่งกรรมบีบบังคับขนาดนั้นมีกี่คนโทษประเภทนี้ ในที่สุดยังเหลือแต่ยายแก่คนหนึ่งเป็นเหมือนคนวัดแต่งตัวเหมือนคนไปวัดไปวาถือศีลถือธรรม ยมพบาลเขาเรียกยายแก่ว่าคุณแม่ นอกจากนั้นเขาเรียกว่านายนั้นนายนี้ไปเลยเขาพูดว่าคุณแม่จะไปสวรรค์ชั้นไหนก็ได้เปลื้องผ้านี้ออกไปตรงนี้แล้วรถทิพย์จะมารับเครื่องประดับประดาตกแต่งเขาจัดเอามาพร้อมรถเลยแล้วก็ขึ้นรถขึ้นรถทิพย์เหาะไปปลิวไปเหมือนสำลีมีสีอารามงามตาอย่างมากมาย ก็ยังเหลือแต่พระบัวอยู่คนเดียว พระบัวจึงถามยมพบาลว่า ยมพบาลแล้วอาตมาเล่าจะให้ไปทางไหนทำไมไม่เห็นเรียกถามเหมือนคนอื่นบ้าง ยมพบาลจึงกล่าวว่าท่านครับถ้าท่านตั้งใจจะไปเกิดเมืองมนุษย์ก็ให้กลับหลังย้อนกลับไปทางนี้ถ้าท่านจะไปสวรรค์ก็ให้ลงไปตรงนี้แล้วรถทิพย์จะมารับเอง อาตมาไม่ไปแหละอาตมาหิวน้ำจะไปหาน้ำฉันก่อนพระบัวตอบจากนั้นพระบัวจึงลงมาจนถึงบ้านน้ำก่ำขอบิณฑบาตฉันน้ำกับเขาเขาบอกว่าให้ไปรออยู่บ้านหลังนี้นะเขาจะไปตักน้ำให้ หมายถึงบ้านหลังที่พระบัวจะมาเกิดใหม่นั่นแหละ พอไปที่นั่นรู้สึกเคลิ้มแล้วหลับไปเลยเลยยังไม่ทันได้ฉันน้ำพอตื่นขึ้นมาที่ไหนได้เกิดแล้วเกิดเป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วต่อมาก็ได้บวชเป็นสามเณร แกระลึกชาติของแกได้ตลอดนะระลึกได้ย้อนหลังย้อนหลังได้ตลอดเลย เราก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระอาจารย์ทองฟังเพราะท่านมาในงานศพหลวงปู่มั่นเหมือนกัน ท่านถึงกับตกตะลึงนะท่านตกใจกล่าวว่านี่ใช่แล้วพระบัวไล่ผีเจ๋งนะพระองค์นี้แต่ไม่เห็นไล่ผีเจ้าของได้ท่านพูดเราก็ไม่ลืมคำว่าระลึกชาติได้นี้กับพระพุทธเจ้าระลึกชาติได้มันต่างกันนะพวกนี้สลบสลายพวกนี้ตาย การระลึกชาตินั้นระลึกชาตินี้รู้นั้นรู้นี้มันอาจเคลื่อนคลาดเพราะคนกระเสือกกระสนกระวนกระวายไม่ได้เหมือนพระญาณอย่างทราบของพระพุทธเจ้าที่ทรงระลึกชาติย้อนหลังได้เช่นบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติย้อนหลังได้เฉพาะชาติของพระองค์มีกี่ภพกี่ชาติทรงทราบได้ตลอดทั่วถึงตลอดถึงภพชาติของสรรพสัตว์ทั้งหลายรู้ได้หมดด้วยพระญาณอย่างทราบไม่ได้ด้วยการสลบสลายเหมือนอย่างโลกทั้งหลายเขาเป็นกันคนนั้นตายฟื้นกลับคืนมาแล้วระลึกชาติได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วมาฮือฮากันเป็นบ้ากันไป หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่าพอพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านมรณภาพลงเราก็ดีดผึงเลยเข้ากับใครไม่ได้นะเข้าไปในป่าในเขาอยู่คนเดียวคนเดียวไม่เอาใครไปด้วยใครไปด้วยไม่ได้เลยขนาดนั้นถึงเวลามันเป็นเวลาอยู่คนเดียวไม่ได้ก็มี คืออยู่คนเดียวมันก็เหมือนกับสัตว์ตัวหนึ่งอยู่ในป่านั่นแหละ คิดดูสิไปบิณฑบาตที่ไหนหมู่บ้านใหญ่ๆไม่อยู่ไปหาอยู่หมู่บ้านสี่ห้าหลังคาเรือน ถ้ายิ่งบ้านไหนไปแล้วเขารุมมาหาบ้านเช่นนี้ไม่ได้เรื่องเป็นแน่แท้ เพราะพวกเขาจะมายุ่งหาเวลาภาวนาไม่ได้ไปบิณฑบาตก็ทำความเพียรตลอดยุ่งกับใครเมื่อไหร่ทั้งไปทั้งกลับมีแต่เรื่องความเพียรเหมือนกับเดินจงกรมเป็นอยู่ในหลักธรรมชาติของมันเองเวลามันหมุนของมันเห็นชัดๆอยู่ในหัวใจว่าอยู่กับใครไม่ได้ขโมยหนีถ้าพอไปกลางวันก็ไปได้พอไปกลางคืนได้ก็ไปกลางคืนก็งานของเราเป็นอยู่อย่างนี้มีเวลาว่างเมื่อไหร่ อยู่อย่างนี้ตลอดแล้วจะไปอ้าปากพูดคุยกับคนนั้นอ้าปากพูดคุยกับคนนี้ได้ยังไงงานเต็มมืออยู่นี่งานหมายถึงงานภาวนานั่นถึงวาระมันเป็นอยู่ในหัวใจมันก็รู้เอง สมัยที่เราพักอยู่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มันเป็นกรรมบันดลบันดาลอย่างไรก็ไม่ทราบ สัตว์กับพระนี้รู้เข้าใจกันมากทีเดียวผ้าสีเหลือง ผ้าสีเหลืองหม่นของพระไปที่ไหนไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใครๆ เราไปอยู่ในป่าในเขามีพวกสัตว์นี้เข้ามาอยู่ด้วยคือว่ามันอยู่ข้างนอกมันกลัวพวกนายพรานกลัวพวกสัตว์ด้วยกันเช่นเสือร้ายเขามาเอาไปกินบ้างคนฆ่าบ้างถ้ามาแอบอยู่กับพระย่อมปลอดภัยไม่ค่อยเป็นอะไร เราไปพักอยู่คนเดียวในป่าเป็นที่ดงลุ่มๆพวกเนื้อพวกอีเก้งหมูพวกเสือพวกหมีเต็มอยู่ในนั้น เห็นว่าที่นั่นมันสงัดดีห่างจากหมู่บ้านเป็นกิโลกว่าๆไม่ไกลนัก บางบ้านก็สองกิโลบิณฑบาตกับเขาพอได้อยู่ได้อาศัย ขณะนั้น มีพวกนายพรานมาหาล่าเนื้อเขาดาหน้ากระดานล้อมโอบป่าเข้ามาตัวนายพรานดักอยู่ข้างหน้าด้านกลางเป็นบริเวณสัตว์อยู่แล้วพวกพรานนี้ไล่ดาหน้าเข้าไปเคาะไม้เคาะอะไรไป เสียงร้องดังโบกเวกโบกเวกไปเพื่อไล่ล่าเนื้อให้ไปรวมอยู่ในจุดเดียวกัน เราก็อยู่ที่ป่านั่นเขาก็ล้อมเข้ามาจนกระทั่งถึงที่พักของเรา มันทำให้เราสลดใจสลดสังเวชเหลือประมาณ เราก็ดูเพียงคิดในใจว่าเอ๊ะบ้านเมืองนี้มันเป็นยังไงกันนะคนเราก็ต้องมีความละอายใจใจเกรงกลัวต่อบาปกันบ้างจะมาหาล่าสัตว์บริเวณพระอยู่ได้ยังไงโอ้ชาวบ้านนี้ช่างหยาบหนาเสียจริงๆบ้านเราเมืองเรามีศาสนาถ้าเป็นคนไม่รู้เรื่องเราก็จะบอกนี่มันรู้เรื่องแล้วมันก็แกล้งเฉยๆเราก็เลยไม่สนใจ พวกนายพรานเขามีข้อกติกากันคือ ใครไปตรงไหนให้ไปตรงนั้นไปที่อื่นไม่ได้เวลาล่าเนื้อเขามีกฎกติกาอยู่สองข้อหนึ่ง นายพรานยิงไม่ถูกเขาเฆี่ยนนายพรานนะข้อที่สองถ้าลูกน้องไล่ไม่ตรงจุดตามที่เขาทำเครื่องหมายเอาไว้ ก็ต้องถูกเฆี่ยนเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกสัตว์และพวกพราน มันจึงมาถึงที่ที่เราพักอยู่ ไอ้นายพรานคนหนึ่งเดินจอกแจ๊กจอกแจ๊กมายืนอยู่ข้างหน้าเรามันโกรธที่พวกเนื้อตื่นหนีจึงตะโกนชี้หน้าด่าเราเป็นภาษาอีสานว่า พระหากินหัวมึง มึงมาอยู่ตายหยังบ่อนนี้กูจะเอาปืนยิงหัวมึง มึงบ่ฮู้จักบ่อนไล่เนื้อไล่เสือหรือ ถ้าแปลเป็นไทยก็ได้ความว่า ไอ้พระหามึงมาอยู่ทำไมตรงนี้ตรงที่กูจะล่าเนื้อกูจะเอาปืนยิงหัวมึง มันด่าว่าแล้วมันก็ไป มันไม่ยิงหัวเราหรอกมันด่าว่าเฉยๆแต่กิริยามันอุจจาดเราก็เฉยพวกลูกน้องได้ยินมันพูดอย่างนั้นก็ยืนฟังหน้าแห้งเพราะมีบางคนที่เขาเคารพพระเป็นแต่เพียงนายสั่งให้ไปอย่างไรก็ไปอย่างนั้นหลีกไม่ได้เขาจะเคี่ยน สักประเดี๋ยวผู้เฒ่าซึ่งเป็นยออุปถากที่ดูแลเราก็เข้ามา แกจึงขนาบพวกนั้นพูดเสียงดังฟังชัดเหมือนกันว่าพวกหากินหัวสูครั้นสูหิวสิตายสูเป็นหยังสูบ่เอางัวอยู่คอกกูมาฆ่ากินสูมาไล่อีหยังไล่เนื้อพระวัดพระวาคูบานี้กูตัวเป็นผู้พาเอามาเอาเพิ่นมานี่ แปลให้ฟังก็ได้ความว่าพวกหานี้ ถ้ามึงหิวเนื้อจนจะเป็นจะตายทำไมพวกมึงไม่ไปเอาวัวที่อยู่ในคอกของกูมาฆ่ากินทำไมจึงมาไล่ฆ่าสัตว์ที่อยู่ในวัดพระรูปนี้กูเป็นคนไปนิมนต์ท่านมาเองพวกนายพรานฟังแกด่าว่าแล้วก็เฉยบ่พูดอะไรเลย ต่อมาอีกไม่นานนักประมาณเกือบเกือบอาทิตย์ไฟได้ลุกลามไหม้บ้านและยุ้งข้าวของนายพรานคนที่ด่าเราจนเกลี้ยง ทั้งทั้งที่ตัวเขานอนอยู่ในบ้านในเวลากลางวันแสกๆไหม้ก็ไหม้เฉพาะบ้านและยุ้งข้าวของแกหลังเดียวเท่านั้น แล้วหลวงก็ปรับสินไหมอีกฐานละเมิดคือดูแลยุ้งข้าวไม่ได้ ต่อจากนั้นอีกพอตกเดือนพฤษภาคมแกไปทอดแหไปได้ปลามาแล้วเดินไปเก็บใบมะขามอ่อนเอามาต้มใส่ปลาจึงปีนขึ้นต้นมะขามขณะปีนพลาดตกลงมาโดนเสาโคนรั้วที่ปลายแหลมๆเสียบตูดทะลุตายคาที่ พวกชาวบ้านชาวเมืองมาเห็นดังนั้นก็ร้องเรียกบอกข่าวกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่ามันจะตายกันทั้งบ้านไอ้พวกที่ไปไล่เนื้อขู่ยิงพระที่วัดนั่นน่ะ พวกชาวบ้านจึงกลัวกันจะเป็นบ้ากันไปเลย นี่มันเป็นสิ่งที่น่าคิดน่าพิจารณา เราพูดตามเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนั้น เรื่องศาสนานี่สำคัญอยู่นะเป็นเรื่องลึกๆลับๆอยู่ผ้าเหลืองนี้จึงมีอำนาจอยู่ลึกๆนะเพราะธรรมเหนือวิทยาศาสตร์เรื่องบุญเรื่องกรรมเหนือทุกสิ่งเหนือทุกอย่าง